สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 26 กันยายนค่ะ หุ้นสหรัฐปิดบวกได้ทุกดัชนีหลัก S&P 500 Index ปรับตัวขึ้นครั้งแรกใน 5 วันทำการ นำโดย Energy Sector และบรรดากลุ่มที่อ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจ ขณะหุ้น Defensive อย่าง Utilities และ Staples ปิดลบ เช่นเดียวกับ Real Estate ซึ่งไม่ชอบยิวพุ่งขึ้น VIX ลงมา 2 วันจากระดับสูงสุดในรอบกว่า 5 สัปดาห์ บ่งชี้เสถียรภาพตลาดเริ่มกลับมา หลังโดนพายุ bond bloodbath ยิวพันธบัตรอายุยาวพุ่งทะยานรับผลประชุม FOMC ถล่มแทบทุกสินทรัพย์ร่วงกระจาย สถานการณ์ยังไม่น่าไว้ใจ เช้านี้ยิวพันธบัตร 10 ปีญี่ปุ่น ดีดตัวเหนือ 0.74% ออสเตรเลียพุ่งแรงกว่า 10 basis point ยิวสหรัฐขยับขึ้นต่อไปอีกเล็กน้อย ดอลลาร์แข็งค่า Dollar Index ทะลุ 106 ก็เพียงพอกดดันให้ตลาดหุ้นเอเชียและฟิวเจอร์สหุ้นสหรัฐลงไปเคลื่อนไหวในแดนลบค่ะ นักกลยุทธ์KTAM มองข่าวอื่น ๆ ที่อ้างว่าทำให้หุ้นลงส่วนใหญ่เป็นเพียงสัญญาณรบกวน ปัจจัยแท้จริงค่ะ คือการพุ่งขึ้นของยิวพันธบัตรอายุยาวที่กำลังรับรู้ว่า โลกเข้าสู่ยุคเงินเฟ้อสูงยาวนาน และยิวพันธบัตรจะพบจุดดุลยภาพใหม่เร็ว ๆ นี้ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,507.36 จุด ลบ 1.00%มูลค่าการซื้อขาย 42,194 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามทิศทางตลาดภูมิภาค จากความกังวลในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ไม่สามารถออกหุ้นกู้ใหม่ได้ และสหรัฐต้องติดตามการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณ ซึ่งหากยังไม่ได้ข้อสรุปอาจเกิด government shutdown ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 65,263 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.83%ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.04%ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 36 บาท 14 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าจากเปิดตลาดเช้า ระหว่างวันเงินบาทยังไร้ปัจจัยใหม่ เป็นแรงซื้อขายระหว่างวัน ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ หลังจากที่ปิดลบมา 4 วันทำการติดต่อกัน โดยหุ้นส่งออกได้แรงหนุนจากสกุลเงินเยนที่อ่อนค่าต่ำสุดในรอบ 11 เดือน เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ท่ามกลางความคาดหมายว่า BOJ จะคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายพิเศษต่อไป นิกิปิดไปที่ 32,678.62 จุด บวก 0.85%ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน หลังจากมีรายงานล่าสุดว่าบริษัท China Evergrande ไม่สามารถออกหุ้นกู้ใหม่ได้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,115.61 จุด ลบ 0.54%ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ โดยดาวโจนส์ฟื้นตัวหลังจากที่ร่วงลงติดต่อกัน 4 วันทำการ ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจและการแสดงความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดในสัปดาห์นี้ เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ 34,006.88 จุด บวก 0.13% S&P 500 ปิดที่ 1,337.44 จุด บวก 0.40% และ NASDAQ ปิดที่ 13,271.32 จุด บวก 0.45% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ที่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 1 เดือน เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ระดับสูงเป็นเวลานาน และเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลง ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการซื้อขายด้วย CAC 40 ปิดที่ 7,123.88 จุด ลบ 0.85% DAX ปิดที่ 15,405.49 จุด ลบ 0.98% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,623.99 จุด ลบ 0.78% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขานรับแนวโน้มที่ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ส่วนทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเทกซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ลงไป 0.39% ปิดที่ 89 ดอลลาร์ 68 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากรัสเซียประกาศผ่อนคลายคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมัน นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์และความกังวลว่าการที่เฟดคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานาน จะส่งผลกระทบต่ออุปสงค์น้ำมัน ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกเพิ่มขึ้นมา 2 เซนต์ปิดที่ 93 ดอลลาร์ 29 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี ที่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 16 ปี สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ 0.46% ปิดที่ 1,936 ดอลลาร์ 60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ